เนื่องในวาระดิถีปีใหม่ พุทธศักราช 2567 ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย หมายมีคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบรรดามี ที่เราท่านทั้งหลาย เคารพ กราบไหว้บูชานับถือ รวมถึงคุณความดีที่ได้กระทำบำเพ็ญมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มุ่งมั่นจะปฏิบัติต่อไปในอนาคต จงมาเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้ได้เกิดปัญญาญาณ เกิดความสุข เกิดความเจริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัย ห่างไกลจากอันตรายทั้งหลาย เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ คิดสิ่งหนึ่งประการใด ขอได้สำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนา จงทุกสิ่งทุกประการ ขอพระพุทธคุ้มเกล้า เราทั้งผอง ขอพระธรรมเรืองรองส่องทั่วหล้า ขอพระสงฆ์ทรงบุญหนุนนำพา ทุกชีวาสุขสันต์ นิรันดร์เทอญ